บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจาก Silverlake Music Festival 2012 ประเดิมศักราชใหม่ด้วยกิจกรรมที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของทุกวัย ที่บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน ได้ต้อนรับศิลปินดังระดับโลก กับคอนเสิร์ต Silverlake Music Festival ณ ไร่องุ่น Silverlake พัทยา ภายใต้แคมเปญ Live Like You Mean It ชีวิตของเราใช้ซะ
วันนี้เนี่ย เรามาอยู่ที่นี่นะครับที่ไร่ Silverlake นะครับ ซึ่ง คอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยครั้งแรกของปี 2555 นะครับ ซึ่งจะมี เรียกว่าเวที production และศิลปินเนี่ยระดับโลกเลยนะครับ ที่จะมาโชว์ตัวกันที่นี่ในนามของเครื่องดื่มตราช้างนะครับ อยากมอบ เขาเรียกสิ่งดีๆนะฮะให้กับผู้บริโภคได้มาสัมผัสบรรยากาศระดับโลกนะครับกันที่นี่ที่พัทยาไร่องุ่น Silverlake ครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้จะได้พบกับการแสดงดนตรีจากศิลปินดังระดับโลก ที่จะมาโชว์ดนตรีกันสดๆ อาทิ Incubus Owl City Seether และศิลปินชื่อดังจากประเทศไทยอีกมากมาย
เนื่องจากว่าพื้นที่เราเป็นไร่องุ่นและไม่ไกลจากกรุงเทพเราก็คิดว่าถ้าสมมติจัดงานดีๆจัดดนตรีดีๆมาที่นี่นะครับผมก็คิดว่ามันเป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากเห็นวงดังๆในระดับโลกมาเล่นตรงนี้เนี่ยนะครับคิดว่าเขาคงจะชื่นชอบแล้วพูดถึงว่าตัวเลขเปรียบเทียบกับว่าเงินที่ยังบินไปต่างประเทศเราดูตรงนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับน่าจะดีนะครับ
Silverlake Music Festival 2012 คืออีกหนึ่งกิจกรรมระดับโลกสำหรับคนรักดนตรี ไทยเบฟขอบันทึก Silverlake Music Festival 2012 เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน